เราจะเริ่มกันที่การวางแผนกลยุทธ์และแผนยุทธศาสตร์นะครับ การวางแผนกลยุทธ์และแผนยุทธศาสตร์นี่นะฮะตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูอันดับแรกก่อน ก็คือในเรื่องของความหมายการวางแผนนะครับ ความหมายการวางแผน มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของการวางแผน การเป็นผู้บริหารสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ และก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการวางแผนนะครับ เพราะว่าเป็นระดับผู้บริหารจะต้องมีการวางแผนที่ดีนะในเรื่องของนโยบาย ในเรื่องของการทำงานนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาต่างๆ จะต้องมีการวางแผน การวางแผนนั่นคือ planning นะครับ การวางแผนนั้นมาจากคำภาษาลาตินนะครับว่า planum นะครับมันจะหมายถึงพื้นที่ราบนะหรือว่าเขาอาจจะเรียกว่าพิมพ์เขียวนะครับคำภาษาอังกฤษใช้คำว่า planning ซึ่งจะหมายถึงกระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็การตัดสินใจของผู้บริหารที่จะกำหนดวิธีการไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบต้องอย่างเป็นระบบนะฮะเพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมาย และก็วัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำเอาข้อมูลข่าวสาร หรือว่า information นะครับข้อมูลข่าวสาร information ในอดีตนะครับมากำหนดหรือพยากรณ์อนาคตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ดังนั้นแนวคิดในการวางแผนจึงมีลักษณะเป็นทั้งศาสตร์นะครับเป็นทั้งศาสตร์ที่จะต้องใช้ข้อมูลในเชิงประจักษ์ที่มีความแม่นยำหรือว่าเที่ยงตรงหรือว่าเชื่อถือได้นะครับและจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบที่ชัดเจนที่มีความต่อเนื่องตามลำดับนะครับทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ใช้แผนก็คือผู้ปฏิบัตินะครับมีความรู้มีความเข้าใจ มีความตระหนักที่สามารถที่จะนำแผนนั้นไปปฏิบัติให้บรรลุผลสำเร็จได้นะครับตัวนี้นี่คือการวางแผนก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนนะความหมายหลักๆที่ผมวงไว้เน้นไว้ก็คือการวางแผนที่ดีมันต้องมีระบบที่ดีมันต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบแล้วมีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์นะครับที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้การวางแผนที่ดีได้นั้นก็คือข้อมูลข่าวสารหรือว่า information นะครับ information ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องของข้อมูลที่จะต้องเที่ยงตรงแม่นยำเชื่อถือได้แล้วก็ต่อเนื่องต่อเนื่องคือตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์ตามณเวลานั้นนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่ใช้แผนที่เราวางไว้เนี่ยนะครับกำหนดไว้เนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วมันก็จะเกิดการบรรลุผลสำเร็จนะครับเพราะนั้นนี่คือความหมายต่อมาเรามาดูประโยชน์นะครับประโยชน์ของการวางแผน ประโยชน์ของการวางแผนนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ข้อนะครับข้อที่ 1 เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา หรือเกิดความผิดพลาด หรือว่าเกิดความเสี่ยง เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับที่อาจเกิดขึ้นได้ในการปฏิบัติงานในอนาคต เพราะนั้นการวางแผนก็ถือว่าเป็นการควบคุมความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับเป็นการควบคุมความเสี่ยงอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็เพื่อป้องกันแล้วก็ ลดความผิดพลาดนะป้องกันการผิดพลาดในการปฏิบัติงานต่างๆนะฮะ2ทำให้องค์การเนี่ยนะครับหรือว่าองค์กรองค์การของเราเนี่ยมีกรอบมีทิศทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าสเปสปะนะครับมีกรอบมีทิศทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับแล้วก็ใครเป็นคนรับผิดชอบใครเป็นคนทำใครเป็นคนรับผิดชอบงานนี้ใครเป็นคนทำงานนี้ใครเป็นหัวหน้าเรื่องนี้นะฮะใครเป็นประธานเป็นผู้ที่ประสานงานในเรื่องนี้อย่างเงี้ยนะครับทำให้นักบริหารมีความมั่นใจในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จได้ง่ายนะครับนี่คือประโยชน์ข้อที่2ข้อที่3ก็คือช่วยให้เกิดการประหยัดทรัพยากรทางการบริหารนะครับเพื่อช่วยให้เกิดการประหยัดทรัพยากรทางการบริหารมันมีอยู่ในเรื่องของการออกข้อสอบในเรื่องของการเกิดผลสัมฤทธิ์นะครับหรือว่าเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลก็คือผลสัมฤทธิ์นั่นแหละการเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีก็คือเมื่อปัจจัยนำเข้าเนี่ยลดลงแล้วปัจจัยออกเนี่ยเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ปัจจัยนำเข้าเนี่ยลดลงก็คือมีการประหยัดทรัพยากรนำเข้านะฮะลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์หรือประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีอันนั้นคือหลักการของหลักการบริหารที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการประหยัดทรัพยากรทางการบริหารก็คือการประหยัดในเรื่องของคนในเรื่องของเงินในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเวลาสำคัญที่สุดในเรื่องของการบริหารเนี่ยอย่าลืมหลักการในเรื่องของ 4M นะครับ 4M เนี่ยมันมีอะไรมั่ง 4M ก็คือ man นะฮะ man ก็คือบุคลากรหรือว่าคนนี่แหละนะบุคลากรนะครับman นะครับ money ก็คือเงินนะ material ก็คือวัสดุอุปกรณ์นะครับ M อีกตัวหนึ่งก็คือ management ก็คือการจัดการนะครับนี่คือ 4M นะที่นักบริหารที่ดีต้องรู้แล้วก็มีการออกข้อสอบอยู่บ่อยๆในเรื่องของ 4M นี้นะครับถ้าใครเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องรู้จัก 4M นี้ Man Money Material แล้วก็ Management นะครับบุคลากรเงินวัสดุอุปกรณ์แล้วก็การจัดการนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะนั้นถ้าประหยัดทั้ง 4M แล้วก็ตัวเวลาด้วยนะ1 T ด้วยนะฮะคือ time เนี่ยนะฮะด้วยเนี่ยจะดีมากนะครับต่อมาอันที่4ก็คือช่วยให้การปฏิบัติงานเนี่ยเกิดความรวดเร็วมีประสิทธิภาพเพราะมีแผนที่เป็นแนวทางแผนเนี่ยเปรียบเหมือนกับเรือที่มีหางเสือนะฮะเรือที่มีหางเสือถ้าเป็นรถก็เปรียบเหมือนรถที่มีพวงมาลัยนะครับถ้าเปรียบเป็นเรือก็เปรียบเหมือนหางเสือถ้าเปรียบเหมือนรถก็คือพวงมาลัยในการที่จะบังคับทิศทางไปในเส้นทางหรือเป้าหมายที่ต้องการนะครับประโยชน์อันที่5คือช่วยให้การปฏิบัติงานเป็นระบบนะนักบริหารที่ดีต้องสามารถควบคุมติดตามการปฏิบัติงานได้ง่ายนะครับนี่คือประโยชน์ทั้ง5ข้อถามว่าออกข้อสอบไหมประโยชน์ทั้ง5ข้อเนี่ยจำเป็นมากเลยนะครับออกข้อสอบบ่อยแล้วยิ่งถ้าเป็นการสอบแบบข้อเขียนนะครับเราจะต้องรู้ในเรื่องของประโยชน์การวางแผนเพราะมันจะช่วยมาทำให้การเขียนข้อสอบของเราเนี่ยในข้อสอบแบบเขียนเนี่ยได้เป็นอย่างดีเพราะว่าคนที่ตรวจข้อสอบหรือว่าคนที่ประเมินนะครับการเป็นผู้บริหารของเราเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าคุณจะใช้เรื่องนี้ไปในทิศทางใดไปใช้ประโยชน์อย่างไร นะครับเพราะนั้นเรื่องของประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้นะครับนะเมื่อเรารู้ถึงประโยชน์แล้วเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบของการวางแผนที่สำคัญก็คืออันดับแรกเลย การกำหนดจุดหมายปลายทางนะครับการกำหนดจุดหมายปลายทางก็คือเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายก็ได้นะครับการกำหนดจุดหมายปลายทางที่ต้องการให้บรรลุมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายระดับก็คือ 1 จุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าประสงค์เขาจะใช้คำว่า goal นะครับเป้าประสงค์จุดมุ่งหมายหรือว่า goal เนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะสับสนก็ได้นะครับมันจะมีอยู่คำว่า target target อันนี้คือ target อันนี้คือเป้าหมายเป้าหมายที่ชัดเจนนะเป้าหมายชัดเจน แต่ goal เนี่ยก็เป้าเหมือนกัน แต่มันเป็นเป้าประสงค์ เป็นเป้าที่มีรายละเอียดมีจุดประสงค์ที่เป็นรายละเอียดมากกว่าที่จะเป็นเป้าหมายหนึ่งเดียวอ่ะอย่างเดียว คือถ้า target นี่คือเป็นเป้าหมายอย่างเดียวเลยนะหนึ่งเดียวเลย อย่างเช่น เราจะยิงจรวดเนี่ยไปพิกัดใดเนี่ยเขาจะเรียกว่า target เช่นในพิกัดตรงเนี้ยนะเราจะยิงจากจรวดจากตรงนี้ไปตกตรงเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่า target คือเป้าเดียวเลยนะ แต่ goal เนี่ยอาจจะมีหลายเป้าก็ได้นะครับหลายๆเป้าเนี่ยรวมกันมันก็คือผลสำเร็จมันก็คือความสำเร็จของงาน เพราะฉะนั้นในตัว goal เนี่ยมันคือจุดประสงค์หรือเป้าประสงค์นั่นเองนะครับเป้าประสงค์เนี่ยอาจจะเป็นข้อๆเป็นในหลาย ๆ ข้อก็ได้นะครับเป็นการแสดงถึงความคาดหวังที่ต้องการให้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาข้างหน้านะครับซึ่งมักจะถูกมองในรูปของผลลัพธ์หรือว่า outcome ในอนาคตโดยกำหนดไว้กว้างๆเห็นไหมฮะโดยกำหนดไว้กว้างๆว่าต้องการให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับนี่คือ goal หรือว่าจุดประสงค์เป้าประสงค์นะครับการกำหนดจุดหมายปลายทางอันที่ 2 ก็คือวัตถุประสงค์หรือว่า objective วัตถุประสงค์คือองค์ประกอบที่เป็นผลมาจากการแปลงจุดมุ่งหมาย หรือว่า goal หรือเป้าประสงค์เนี่ยนะฮะมาเป็นรูปธรรมมาเห็นเป็นเชิงประจักษ์เป็นรูปธรรมชัดเจน เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ โดยวัตถุประสงค์จึงเป็นการกำหนดผลผลิตนะครับหรือว่า output ที่คาดหวังให้เกิดขึ้นอย่างกว้างๆแต่ชัดเจนนะครับที่คาดหวังให้เกิดขึ้นอย่างกว้างๆแต่ชัดเจน และสามารถปฏิบัติได้ ซึ่งเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับว่าในเรื่องของการบริหารงานหรือว่า management นะครับตรงเนี้ยนะครับมันจะมีในเรื่องของการบริหารงานตรงนี้เราต้องรู้หลักตรงนี้ก่อนก็คือมันก็จะมี input input นี่คือปัจจัยนำเข้าใช่ไหมครับหลังจากนั้นมามันก็จะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า process process ก็คือกระบวนการ ถ้าพูดให้ชัดเจนก็โครงการกิจกรรม แผนการทำงาน แผนปฏิบัติราชการ แผนการต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยที่มันจะทำให้เกิดเป็นผลสำเร็จขึ้นอ่ะเขาเรียกว่า process หมดเลยเขาจะเรียกว่า process ข้อสอบเคยออกเมื่อ process แล้วสิ่งที่ออกไปก็คือมันจะออกไปได้2ทาง2อย่างนะครับก็คือ output แล้วก็ outcome output ก็คือผลผลิตนะผลผลิตมันก็จะเป็นในลักษณะของจำนวนของปริมาณอย่างเช่น นักเรียนจบมาแล้วจำนวน 80 คน 80% อย่างเงี้ยนะครับหรือ 100% 100 คนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นจำนวนของผลผลิตก็คือจำนวนที่เกิดขึ้น แต่ outcome ก็คือเป็นในลักษณะของคุณภาพนักเรียนเรียนจบได้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม80%มันก็เป็นจำนวนตัวเลขได้ แต่มันเป็นเชิงของคุณภาพ อันนี้คือ outcome นะครับแล้วนะครับเมื่อมันเป็น output outcome ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันต้องมี feedback กลับมา Feedback กลับมานะครับตรงนี้เพราะนั้นคือหลักการตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับองค์ประกอบที่3เขาเรียกว่าเป้าหมายหรือว่า target เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเนี่ยเป้าหมายคือชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเป้าหมายหรือว่า target นั้นเป็นองค์ประกอบที่เป็นผลจากการแปลงวัตถุประสงค์ให้เป็นรูปธรรมที่จะต้องให้เกิดขึ้นหรือในการปฏิบัติเนี่ยมากขึ้นเป้าหมายจึงเป็นการกำหนดผลลัพธ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติตามแผนนะฮะโดยจะกำหนดเป็นหน่วยนับนะหน่วยนับที่วัดผลได้ในเชิงปริมาณแล้วก็กำหนดระยะเวลาที่บรรลุผลสำเร็จนั้นด้วยก็ได้นะครับเพราะนั้นนี่คือเป้าหมายนะฮะต่อมาในองค์ประกอบที่2ก็คือวิธีการและกระบวนการวิธีการและกระบวนการนะครับเป็นองค์ประกอบที่เกิดจากการนำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์แล้วก็กำหนดเป็นทางเลือก alternative เนี่ยนะฮะสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัติหรือเป็นกลวิธีนะครับเป็นยุทธวิธียุทธศาสตร์กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้มักใช้คำว่า strategy นะฮะเพื่อให้บรรลุจุดหมายที่กำหนดไว้จากนั้นก็จะถ่ายทอดออกมาเป็นแผนงานหรือว่าโปรแกรมก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือออกมาในรูปของโครงการหรือโปรเจกต์ที่เชื่อมโยงกันโดยทั่วไปแล้วจะมีอยู่ด้วยกัน2องค์ประกอบหลักๆ 1ก็คือกลวิธีการปฏิบัติหรือมาตรการ strategy เนี่ยนะฮะเป็นการกำหนดแนวทางปฏิบัติให้บรรลุจุดหมายที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. แผนงานโปรแกรมนะครับและโครงการคือโปรเจกต์เป็นการกำหนดแนวทางในการกระทำที่เป็นรูปธรรมในการปฏิบัติมากขึ้นก็คือโครงการนี้ทำเกี่ยวเรื่องอะไรอ่ะโครงการวันแม่โครงการวันเด็กนะโครงการวันไหว้ครูโครงการทำดีเพื่อพ่ออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับแล้วแต่จะมีโครงการซึ่งโครงการนั้นมันก็จะมีรายละเอียดของโครงการอีกใช่ไหมครับโครงการมันก็จะมีแผนงานมีวัตถุประสงค์มีหลักการของโครงการหรือหลักการสำคัญของโครงการคือสรุปง่ายๆว่าทำไมต้องทำโครงการนี้แล้ววัตถุประสงค์ของโครงการนี้ทำเพื่ออะไรทำไปทำไมมีอะไรถ้าสำเร็จแล้วมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการโครงการนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีการวัดและประเมินผลอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้คือรายละเอียดของโครงการซึ่งโดยทั่วไปนะครับจะมีประเด็นเขียนที่ชัดเจนเห็นไหมครับครอบคลุมแล้วก็เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบต่อมาองค์ประกอบที่3นะครับต่อมานะครับคือองค์ประกอบที่3ทรัพยากรและค่าใช้จ่ายเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในการวางแผนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในการวางแผนเลยนะในการนำแผนไปปฏิบัติก็ได้แก่อะไรฮะคนเงินวัสดุอุปกรณ์ที่ผมบอกว่าทรัพยากรหรือค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับให้นึกถึง 4M เข้าไว้นะให้นึกถึง 4M ซึ่งผู้วางแผนจะต้องระบุให้ชัดเจนและมีความเป็นไปได้ในการปฏิบัติไม่ใช่ว่าเขียนแผนแบบวาดวิมานในฝันหรือเพ้อฝันแล้วก็เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะเขาเรียกว่าเขียนแผนแบบเพ้อฝันเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับองค์ประกอบที่4ก็คือการนำแผนไปปฏิบัติเป็นองค์ประกอบที่แสดงถึงกรรมวิธีในการตัดสินใจเลือกแผนงานหรือโครงการไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จนะให้เกิดผลสำเร็จตามจุดหมายที่กำหนดไว้ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องอาศัยกลยุทธ์หลายอย่างทั้งกลยุทธ์ภายในองค์การก็กลยุทธ์ภายในองค์การนะครับก็คือสรุปง่ายๆว่าทั้งกลยุทธ์ภายในและกลยุทธ์ภายนอกใช่ไหมครับต่อมาองค์ประกอบที่5ก็คือการประเมินผลของแผนนะครับการประเมินผลแผนนะครับหรือว่า evaluation ก็เป็นองค์ประกอบที่จะต้องมีการตรวจสอบจะต้องมีการควบคุมแล้วก็มีการวัดผลในการปฏิบัติตามแผนเพื่อให้ทราบถึงความก้าวหน้า ข้อบกพร่องหรือข้อจำกัดของแผนนั้นๆ เพื่อนำมานะฮะเพื่อนำมาปรับปรุงแผน แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมาย แล้วก็วัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ได้นะครับพูดง่ายๆว่าองค์ประกอบของการวางแผนเนี่ยมันก็จะเข้าสู่หลักการของวงจรของเดมิงคืออะไรฮะ PDCA นะครับวางแผนดำเนินการตรวจสอบแก้ไข แค่นั้นเองนะฮะ PDCA เนี่ยจำง่ายมากนะครับวางแผนดำเนินการก็คือทำอะนะลงมือปฏิบัติอันเดียวกันทำลงมือปฏิบัติดำเนินการอะไรเงี้ยปฏิบัติการอย่างเงี้ยนะฮะวางแผนลงมือทำตรวจสอบ A ก็แก้ไขนะครับ